สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกั๋นแหมแล้วนะเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือ พาทำกิ๋นแซ่บเจ้า วันนี้เมนูตี้ได้กะเป๋นเมนูง่ายๆ เลย ผัดผักรวมใส่กุ้งนะเจ้า ในส่วนของผักกะได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว กุ้งกะได้แกะเปียกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แล้วกะมาเริ่มทำกั๋นเลย ก่อนอื่นกะเอาพริกตี้เฮาซอยไว้ แล้วกะหอมขาวตี้เฮาตุ๊บไว้นะเจ้า ลงไปผัดหื้อเปิ้นมีกลิ่นหอม แล้วกะใส่กุ้งลงไป ผัดหื้อกุ้งได้ประมาณนี้กะเคาะเอาไปไว้ข้างกระทะก่อนนะเจ้า แล้วกะใส่ในส่วนของผักลงไป ผัดผักรวมเป๋นเมนูตี้ชอบกิ๋นขนาดเลย ยิ่งมีเห็ดโละละนี่ยิ่งเหมาะขนาด ขบงึดๆ นี่ลำขนาดเลยเจ้า แล้วกะมาผัดหื้อทุกอย่างเข้ากั๋น พอทุกอย่างเข้ากั๋นแล้วกะมาปรุง ปรุงกะเหมือนเฮาปรุงผัดทั่วไปเลย ก็จะใส่ผงปรุงรส น้ำตาล ซอสฝาเขียวนะเจ้า แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสันเหียน้อย แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำมันหอย ก็จะปรุงแค่นี้เลย แล้วก็มาคนหื้อเข้ากั๋น แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องได้ทำคลิปใหม่ๆ ออกมาหื้อได้ดูได้ชมแหมเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า